เครื่องขยายเสียงไม่ใช่สิมาดูลำโพง MP3 ตัวนี้นะยี่ห้อนี้นะเพื่อนนะ สีทำไมมันส้มๆแบบนี้นะ เครื่องประเภทนี้นะก็เห็นมาหลายเครื่องแล้วนะเพื่อนนะในคลิปวิดีโอของช่างวิทย์นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสีแบบนี้ยังไม่เจอไง <laughs> นี่ครับโอ้โหมันสุดยอดจริงเลยติด tweeter ด้วยเนี่ย แม่นะครับ D-Power Music นะเพื่อนนะเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ย อาการเขาบอกว่ามันไม่จมูกนะครับ ไฟเข้านะแต่ไม่จมูกเลยนี่ครับเดี๋ยวต้องมาแกะดูนะฮะไขน็อตออกซึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะเพื่อนนะเราจะต้องมาเช็คเราจะต้องมาซ่อมไปด้วยกันนะครับนะ มาเช็คดูแล้วก็มาซ่อมไปด้วยกันไอ้ตัวไหนมันเสียยังไงเรามาดูไปด้วยกันเลยดีกว่า เพราะว่าเครื่องสีนี้ผมก็ยังไม่เคยได้ซ่อมเนี่ยยังไม่มีในคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในส่วนของสีส้มแบบนี้นะเพื่อนนะ ขันน็อตออกมามันก็จะเจอแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องมีหกเหลี่ยมด้วยนะ ถ้าไม่มีหกเหลี่ยมก็แปดเหลี่ยมได้ไหม <laughs> อันนั้นแล้วแต่นะจ๊ะ ทีนี้ก็ขันน็อตออกมาที่ตีนมันก็มีนะนี่น็อต2ตัวเห็นไหม เนี่ยเพื่อนก็ไขแกะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ โอ้โหนี่ไงโอ้ยเป็นอีกแล้วเนี่ยภาคขยายเสียงมันมับหมาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนะเห็นไหมแม่อาการมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆซ่อมหลายอย่างเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันต่างเฉพาะสีเนี่ยเห็นไหม โอ้เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยมันกินง่ายจังเลยในงานหมูนะเนี่ยแบบเนี้ยนะเนี่ยเพื่อนก็เห็นวงจรแบบนี้เขาบอกว่าหมูใช่ไหมนะครับมันหมูจริงป่ะเนี่ยนะครับในการซ่อมนี่เพื่อนจะแกะซ่อมแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะ เนี่ยเพื่อนถามบางทีถามมาไอ้ตัวนี้คืออะไรหลอดอะไรนี่หลอดกระชากวิญญาณหรือเปล่าไม่ใช่นะหลอดตัวนี้คือเขาเรียกว่าตัวนี้ว่าเป็นตัว R นะครับ R ตัวนี้ค่าเท่าไหร่วะเนี่ยค่าเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ เอาละสิค่าเท่าไหร่ทีนี้1 โอห์มใช่ไหม1โอห์มตัวนี้ R จำกัดกระแสชาร์จนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเดี๋ยวถอด IC มาเปลี่ยนก่อนดีกว่าแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้อยู่นะเพื่อนนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมจะถอดออกมาเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะจ๊ะว่าแจ็คมันเกิดการชาร์จแบบไหนนะครับเป็นแบบนั้นนะอันดับแรกแกะมันออกมาก่อนมั่งมันออกมาว่าเดี๋ยวไป สำหรับผมนะครับแต่เพื่อนๆซ่อมตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ งานซ่อมง่ายนิดเดียวการรื้อยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะครับนะในส่วนนี้นะเพื่อนก็ขันน็อตออกมานี่ไง เห็นไหมครับ ทางที่ดีคือทางลาดยางครับเพื่อนในส่วนนี้นะผมแนะนำว่าให้เพื่อนต้องถอดสายเจ้าแบตเตอรี่นี้ออกก่อนนะจ๊ะมันจะเป็นสีส้มๆแดงๆสีชมพูหน่อยถอดสายแบตเตอรี่มันออกไม่เช่นนั้นเราจะไปบายมันหรือว่าไขควงไปถูกแล้วมันอาจจะช็อตเสียหายไปมากกว่าที่มันเป็นก็ได้นะครับ นะจ๊ะ ต่อจากนั้นในส่วนนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้คือ ปุ่มกดยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นี่แกะไอ้พวกนี้ออกมาแล้วก็เอานี่ออกมันจะมีน็อตขันอยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหม นี่เพื่อนก็ขันน็อตพวกนี้ออกแล้วก็ดันกึบไปหลังก็จะหลุดออกมาแล้วนี่คือการรื้อนะ โอเคนะครับหลังจากที่ทำการขันน็อตเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนก็ดึงมันออกมาเลยนะครับเพื่อนนี่ออกมาเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม ว่าเครื่องแบบนี้ทำมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้มันติดหน่อยก็ดึงออกเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับทีนี้เราก็ได้การเปลี่ยน IC แล้วนี่เห็นไหมเนี่ย เหมือนเดิมเลยเครื่องนี้สีสันสวยงามครับลายวงจรก็ยังไม่ได้มีควันอะไรลุกไหม้มากมายแกะมันออกนะครับเพื่อนแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่นะการดำเนินการก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย เหมือนกันเหมือนก่อนเลยนะเพื่อนนะ การทำงานง่ายมากเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่นะดูการถอด IC แบบขั้นเทพเนี่ยนะเครื่องเป่าลมร้อนก็ไม่ต้องใช้อะไรก็ไม่ต้องไปว่ากันนะครับที่ดูตะกัวยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่ต้องนะครับนะ มุมนี้น่าจะสวยนะครับสำหรับที่คนมาเข้ามาดูใหม่นะจ๊ะ คนที่เข้ามาดูเก่าไม่น่าจะมีใครดูแล้วหรอกเพราะว่าเห็นแบบนี้ไปประมาณสัก2 รอบแล้วนะเพื่อนนะ <laughs> น่าจะเบื่อกันแล้ว <coughs> ในส่วนนี้นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมให้ความร้อนความร้อนเนี่ยวันนี้ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากเพื่อนนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยให้ความร้อนแบบนี้ในการถอดแบบขั้นเทพนี่ปล่อยไปมันร้อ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 น เนี่ยเนี่ยหลุดออกมาแล้วเนี่ยไปอ่านลาแล้วไป นั่นเห็นไหมหลุดออกมาแล้วนะครับ ง่ายมากเลยทีนี้พอมันหลุดออกมาตรงนี้แล้วเพื่อนจะใช้การดูดแบบไอ้ที่ใช้อีดูดนี่ดูดออกก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนนะ เห็นไหม โอ้โหมันง่ายอย่างเลยวันนี้เครื่องนี้ง่ายหน่อยนะครับลายวงจรมันไม่ได้ทะลุนะเพื่อนนะ ที่ขาอุปกรณ์มันไม่ได้ทะลุเห็นไหม มันด่วนมากนะครับ ทีนี้ทำไงต่อครับ ทำความสะอาดพื้นผิวนะเพื่อนนะ มันกล้องผมมันไม่ค่อยดีนะสปอตไลท์มันไม่ค่อยได้การนะเพื่อนนี่ เห็นไหมทำความสะอาดพื้นผิวนี่ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะเพื่อนเห็นไหมง่ายมาก สะอาดไหมครับยังไม่สะอาดเราก็ช่วยๆกันปัดหน่อยนะเพื่อนนะนี่ เนี่ยเห็นไหมโอ้สวยงามมาก แม่มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย ทีนี้เพื่อนก็ใช้วิธีการใช้ทินเนอร์เนี่ยมาล้างๆออกหน่อยนะเพื่อนนะตามรูปแบบสไตล์แบบช่างวิทย์ทำเนี่ยถ้าทำแบบนี้ง่ายเลยเห็นไหมครับสวยงามนะเพื่อนนะตัวนี้มันใส่ง่ายมากเลยเห็นไหม เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าพื้นผิวมันไม่ได้ถูกทำลายเสียหายเพราะการไหม้ควันอุดเอ้านะเพื่อนนะเห็นไหมครับง่ายมากเอา IC มาใส่ โอเคครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องใส่ IC แล้วนะเพื่อนนะการใส่ IC ง่ายมากนะเพื่อนเพื่อนต้องมีในส่วนของน้ำยาฟักไซนะครับเนี่ยดำปี้ปี้อยู่นี่ไม่ใช่ถ้วยแจวนะเพื่อน <laughs> สำหรับที่คนมาเข้ามาดูใหม่นะเพื่อนนะเอาน้ำยาฟักมาทาแต่ตามตุ้ยๆแถวนี้หน่อยนึงนะเพื่อนไม่ต้องไปตุ้ยเยอะ FT FT นะครับนี่ FT 2705นะครับ FT 2705นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ ตัวหนังสืออ่านจากด้านนี้มานะอ่านด้านนี้ไปนี่นะครับคุณจะเจอขาหนึ่งอยู่ด้านนี้ทิ่มแปะลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับไปมันไม่ใช่นะครับนะ กินง่ายโพดก็สิแล้วไว้ป่านนี้นะครับต่อจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ระบบปากคีบนะครับซึ่งใช้เวลาโดนเติบแล้วนะครับปากคีบตัวนี้มันเริ่มจะห้างแล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูกันชัดๆเลยการทำงานโอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่นเห็นไหมมัน เรียกอะไรวะ ยังไม่ทันได้เป๊กวะเนี่ย โอ้ยเห็นว่าวันนี้ลืมละ ว่าไหลล่มออกปากพี่น้องเอ้ย นะครับทีนี้นะครับ <laughs> ข่อยคือสั่นเหรอวะไม่เป็นไรนะครับเราสั่นก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้ย มันหาซื้อยากนะทุกวันนี้เนี่ยมันก็เลยสั่นเป็นเรื่องธรรมดานะเพื่อนนะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับมืออาจจะบังนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับให้เข้าใจตามกันว่าผมกำลังจะวางแปะลงไปแล้วผมกำลังทำการบัดกีนะเพื่อน บัดกีให้ได้หนึ่งขาก่อนนะครับเนี่ยเพื่อให้มัน ติดอยู่นะเพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ โอเคไหมครับ ยังครับเอาใหม่ครับ เล็งหน่อยนึงนะครับ ตอนที่เพื่อนบัดกีไม่ต้องพูดเหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าผมทำแบบนี้ ผ่านคลิปวิดีโอนะเห็นไหมครับเจ้าไหมครับเพื่อนซูมดูก็ได้นะครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหม ว่าทำไมผมบัดกีได้เก่งขนาดนี้วะเนี่ย เห็นไหมครับโอ้ผมบัดกีได้เก่งมากนะครับพอเราทำได้นะเพื่อนนะพอเราทำได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราถ้าเราทำได้ดีทำได้แจ๋วคุยได้นะเพื่อน ไม่ใช่ว่าเราจะไปคุยนะถ้าเธอว่าทำไม่ได้นะ เสียหายนะครับอันนี้ไหมครับนี่การบัดกีมันง่ายมาก บัดกีแล้ววิ่งหากันนะไม่เป็นไรนะครับเอาออกได้เห็นไหม โอ้โหทำเราไม่เรามันเก่งอย่างนี้ครับเนี่ย โอ้โหนะครับนะ เนี่ย บัดกีจะชำนาญพวกยังนะ โอ้ ยังไงเนาะ เนี่ยครับเพื่อนไหนมันง่ายมากนะครับมาหรือเพื่อนอาจจะลูดตะกั่วมันแบบนี้ก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจไปละลายมันออกมานะเพื่อนนะ นี่เห็นไหมครับนี่บัดกีนี่เพื่อนกำลังดูการบัดกีชิ้นเล็กนะครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วนี่มันไม่ใช่ชำนาญหรอกครับผมเดาเอานี่เห็นไหมลูดรอดนั่นเห็นไหม ดวงนะครับ IC ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตครับมันจะดึงไฟลงกาวพอมันดึงไฟลงกาวปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีแบตเตอรี่ที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเครื่องครับมันจะมีระบบ BMS ไอตัว BMS เนี่ยครับ มันจะสั่งตัด ภาคจ่ายไฟทำให้เครื่องไม่ติดนะเพราะฉะนั้นแล้ว IC ตัวนี้ช็อตเครื่องไม่ติดก็ได้ด้วยให้ถอดตัวนี้ออกนะในกรณีที่มันดำนะเพื่อนนะ มันเป็นอย่างนั้นมันมีระบบมันเพื่อนนะทีนี้เราก็บัดกีด้านล่างมันจะมีอันนี้ใช่ไหมเนี่ยคนที่เข้ามาดูใหม่นี่ยังไม่รู้บางทีนี่นะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้เราก็จะบัดกีด้านล่างเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยนี่เห็นไหม IC มันมีแบบนี้เห็นไหมอยู่ด้านล่างเราจะบัดกียังไงเราก็บัดกีด้านนี้ไงเพื่อนเนี่ย กีด้านนี้นะครับนะเพื่อนนะ ทีนี้นะครับเราก็บัดกีใต้ท้องมันเนี่ยนะครับมาบัดกีเข้าไปในใต้ท้องมันนะครับให้ความร้อนหน่อยหนึ่งครับตะกั่วมันก็จะไหลลงไปด้วยนะพอมันไหลลงไปแล้วมันก็จะไปติดที่ใต้ท้องของ IC นะครับทำให้มันติดแน่นเลยนะครับนะเพื่อนเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะแล้วทีนี้เพื่อนก็อย่าลืมล้างด้วยนะครับล้างด้วยทินเนอร์นะครับจะได้การนะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะล้างล้างล้างไปเลยนะเพื่อนนะ นี่ง่ายไหมครับง่ายมากนะเพื่อนนะเสร็จแล้วนะนี่ครับบัดกีเรียบร้อยแผลในการบัดกีสวยงามด้านนี้ให้ความร้อนแล้วเรียบร้อยไหลลงมาเรียบร้อยนะทีนี้เปิดลองเครื่องนะเพื่อนนะ แม่ อธิบายยากหรือเปล่าไม่ยากนะครับนะเปิดลองเครื่องกันเลยทีเดียวเชียว เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บเป็นยังไงบ้างเปิดลองเครื่องหน่อยมันจะบลูทูธ มันเร่งตรงไหนวะเนี่ย มันเร่งยังไงวะเนี่ย โอ้ยร้อนเว้ย
AUX mode.
AUX mode นะครับทีนี้ เอา MP3 มาเสียบดูนะเพื่อนมันจะดังไหมครับมันจะจมูกไหม ถ้าจมูกผ่านเลยนะครับดู โอ้ยหอนเด้ ไม่เห็นดังเลยเว้ย
FM mode.
โอ้ย อันนี้ก็ แฟลชไดรฟ์คงมีปัญหาไปหาตัวใหม่มาก่อนนะครับโอเคครับหาแฟลชไดรฟ์ตัวใหม่มาใส่นะเพื่อนนะแม่แฟลชไดรฟ์ตัวนั้นมันไม่มีเพลงมีแต่รูปโป๊
Play by USB drive.
โอ้ ย โอเคนะครับมี audio มีเสียงแล้วเรียบร้อยความบันเทิงก็กำลังจะมาปิดเครื่องเดี๋ยวเราให้ฟังนะครับว่า
AUX mode.
R ตัวนี้คือ R จำกัดกระแส เวลาเราเสียบปิเสียบโอ้ยเสียบ ไม่ใช่เสียบปิเสียบปลั๊กสิครับเสียบปลั๊กผ่านอะแดปเตอร์ชาร์จเขาแนะนำตรงนี้ว่าไฟ 9 โวลต์ DC นะเพื่อนนะไฟ 9 โวลต์ DC เพื่อนก็เอาไฟ 9 โวลต์ DC มาเสียบนะครับ เสียบเข้ามาตรงผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยนะเพื่อนนะเนี่ยตรงผู้ฆ่ายักษ์เนี่ย นี่ ผู้ฆ่ายักษ์ผู้อะไรว่าผู้ฆ่ายักษ์ผู้ฆ่ายักษ์แจ็คนะครับนะเสียบแจ็คเข้ามานะครับไฟ 9 โวลต์นะครับจะมาผ่านไดโอดผ่านไดโอดและผ่าน R นะครับแล้วก็เข้าไปที่แบตเตอรี่เนี่ยในกรณีไฟ 9 โวลต์นะครับนะมันจะพอดีเลยนะครับนะมันจะพอดีเลยไม่เป็นไรเลยนะ IC ตัวนี้ว่ารับไฟได้ 9 โวลต์นะเพื่อนนะ แล้วทีนี้ ไอ้ที่มันเสียแล้วมันก็มีควันอูดเอ้าออกมาก็คือ1ครับ เพื่อนๆใช้อะไรครับลูกค้าใช้ไฟ 12 โวลต์เสียบเข้ามานะเพื่อนนะพอ 12 โวลต์เสียบเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟผ่าน R แล้วเรียบร้อยปื๊ดไปชาร์จแบตเตอรี่พอไปชาร์จแบตเตอรี่ BMS เต็มฮะ แบตเตอรี่เต็มตัดวงจรออกจากแบตเตอรี่พอตัดวงจรออกจากแบตเตอรี่แล้วไฟนะครับ ไฟที่ถูกดึงอยู่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 12 โวลต์ไฟ 12 โวลต์ก็จะหลวงปึ๊ดเข้าไปที่ IC นะซึ่ง IC ตัวนี้มันน่าจะรับได้แค่ 9 โวลต์นะพอ 12 โวลต์เข้าไปแล้วปุ๊บ IC ร้อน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 ตายควรอุดเอาปาบนะครับแล้วเกิดการช็อตขึ้นมานะเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้าใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์เสียบชาร์จแล้วก็ฟังไปได้ด้วยได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอะแดปเตอร์ 12 โวลต์เสียบชาร์จปุ๊บ แบตเตอรี่เต็มเปิดวงจรปุ๊บไฟเกิด IC ตายสากมากองก้นกูจูดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็บอกและก็แนะนำว่าให้ใช้แบตเตอรี่ให้ใช้สายชาร์จ 9 โวลต์นะเพื่อนนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับลูกค้าใช้ที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะดัดแปลงวงจรเพื่อที่จะให้มันทนทานขึ้นในการจำกัดกระแสการชาร์จแต่ว่าเครื่องมันไม่เสียนะมันไม่ค่อยได้ซ่อมนะแบบนั้นฉะนั้นแล้วนะครับอย่าพลาดในการซ่อม ไม่ใช่อย่าพลาดในการใช้เพราะพลาดเมื่อไหร่เราได้ซ่อมเมื่อนั้น <laughs> เอาอย่างนี้กันเลยดีกว่า ฉะนั้นแล้วนะครับคงหมดคำถามนะครับเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ time machine แต่อย่างใดมันเป็นตัวต้านทานจำกัดกระแสในการชาร์จนั่นเองเห็นไหมครับ ประกอบเข้าไปครับแล้วทีนี้ประกอบเข้าไปนะครับประกอบเข้าไป จบแล้วนะครับในส่วนของอธิบายนะง่ายมากนะเพื่อนนะวันนี้รีบเร่งหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้งานมันเยอะหน่อยนะเพื่อนนะ ประกอบเข้าไปคงไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยาก นี่ครับขันน็อตอะไรเข้าไปให้มันเรียบร้อยนะครับมาทีนี้ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับเพื่อน พอขันน็อตเข้าไปนะก่อนที่จะขันน็อตอะไรเราก็ลองเครื่องกันก่อนก็ได้นะครับน่าเหลือน็อตอีกไม่กี่ตัวเองนะครับ เนี่ยก็จะเสร็จแล้วเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เร่งเสียงซะหน่อยสิเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป
Play by USB drive.
และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเพื่อนนอกจากความภูมิใจในการที่ว่าเราซ่อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งต่อมาก็คือรับตังค์ <laughs> หลักใจใจความอยู่ตรงนั้นเว้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ จบแล้วนะครับเตรียมตัวรับตังค์ได้ป่ะ โอเคครับผมก็คงจะต้องขันน็อตแล้วไปทำงานอื่นต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจบแล้วนะครับแนะนำมือใหม่วันนี้รีบทำรีบไปนะครับมันร้อนมากสวัสดีครับ